ความเปรี้ยวเมื่อกี้หายไปไหนหมดเลย
กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมไซเบอร์เซอร์รัสไอ้เคียภูมึงอยู่ไหน
มาจากปืน แล้วก็
วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Slendytubbies สาม ใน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 โหมด <laughs> ในเออ
ไปหมด
ในโหมด
ตา
เก็บคัสตาร์ดวันนี้เราก็มาอยู่กับ Genozide Ex นะฮะ คือตอนนี้เราขี้ขลาดมาเลยเรายังไม่กล้าไปไหนเลย ว้า เฮ้ยเหี้ย
ตายไหมตายไหมตายไหมกูกูตายไหม
ไอ้ภูมิทิ้งกู ไอ้เหี้ยนี่
เฮ้ยคัดตา เอาวะ
ไอ้เหี้ยกูโดน
เรียบร้อยเปิดก็ตายก่อน
โอ้ เฮ้ยไอ้เหี้ยกำแพงล่องหน อันนี้กูมาโผล่ที่ไหนเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ผมจำได้เลยเกมนี้ผมเคยเล่นตอนเด็ก เอ้าภูมิมึงอยู่ไหนนี่
นี่มัน อยู่ข้างหลังมึงเนี่ย
ไอ้เชี่ยกูนึกว่ามึงไม่ตามกูกูหามึงไม่เจอ แล้วจะแล้วจะแล้ว
ลามาเล่น
เงียบอร่อย
อีกอัน
ไปเจอคัสตาร์ด แม่มึงตาย
อ้าวมันไม่ไล่กูเว้ย
โอ้ยเชี่ยขนลุก
มีคนเข้ามาอีกคนนึงละ
เฮ้ยเหลืออีกเก้าวิมึงโผล่เข้ามาทำไมเนี่ย
ชนะแล้ว
โอ้ยเฮีย
ถอยดิ ว้าวโลอิสแฮก
โอเคครับสวัสดี เกม Slendytubbies สาม ของเรากับนาย Genozide Ex ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็
ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง
ใจเย็นเด้ ใจเย็นเด้ ก็ ถ้าใครอยากจะมาลองประสบการณ์แบบนี้ก็ลองได้นะไปหาโหลดเอาเลย นี่
บอกเลยโคตรเดือด
โคตรเดือดมีเกมมีโหมดยิงผีแล้วแต่ไม่รู้จะได้เล่นหรือเปล่าก็ ต้องดูก่อน ว่าไอเกมนี้จะไปรุ่งไหม ก็อยากจะเล่นแหละเห็นคนอื่นเล่นมันก็อยากจะเล่นนะเนาะ
Yes
โอเคก็สำหรับใครที่เข้ามาดูกดไลค์กด subscribe ขอขอบคุณขอบใจขอบพระทัยอาริกาแตงกันด้วยนะฮะ ส่วนวันนี้ ผม กับแขกรับเชิญ Genozide Ex ก็ขอ ไป ไปพักฟื้น
พักผ่อน
หัวใจก่อนนะฮะกรี๊ดไปเยอะมากเลยนี่
รู้สึก
รู้สึกกระชุ่มกระชวย และและแรงจะหมดยังไงก็ไม่รู้อะเนาะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับผม
อย่า